พี่สักครู่ท่านรองกัดคนแล้วท่าน
ลองเปิดทางที่ลองเปิดเปิดทางนี้เดี๋ยวขวาง
ก็
ออนไลน์
เดี๋ยวพวกม็อบม็อบจะไปที่สภาพรุ่งนี้นี่เราเป็นห่วงดูแลยังไงบ้างคะ ขอไป
แล้วก็เขาเตรียมการแล้วแหละนะครับ
อืม อืม
ครับดูแลเลย
แล้ว
ทั้งสองฝ่าย
อืมแล้วกรณีที่เขาไปกดดันเรื่องร่างไอลอเนี่ยนะคะถ้าร่างไอลอไม่ผ่านแล้วมันจะมี
ก็เป็นเรื่องของทาง สมาชิกวุฒิสภากับทางสส
อืม แล้วทางสสของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยค่ะกับร่างไอลอนี่ได้มีการคุยกันยังว่าเอ๊ะมัน ควรจะ
ก็ต้องคุยกันทั้งหมดนะนะ
ผ่านหรือไม่ผ่าน อืม
รัฐบาลนะ
ในส่วนตัวท่านได้ได้ดูไหมคะว่าร่างไอลอนี่ ยังไม่ได้ดูรายละเอียด อืม
ท่านครับล่าสุดคุณศิระเนี่ยเขาออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างตัวไอลอบอกว่าจะไม่รับอะไรเงี้ยเป็น ถือว่าเป็นมติของพรรคไหมครับหรือว่ายังไง
เขาใครพูดอ่ะเขาคนนั้นเขาเป็นคนรับผิดชอบไปดิ นะครับนะ
อืม
โอเค
ท่านครับรบกวนขอเรื่องสปกนิดนึงได้ไหมครับ
เกี่ยวกับร่างไอลอทางพรรคได้มีมติอะไรยังไงบ้างไหมครับ